ฮะ
เขาคุยภาษาคนรู้เรื่อง
ว่ายังไงว่ายังไง
อ๋อ มากินอาหาร น่าฮักแต่ว่าลูกเอ๋ย นั่น โอ้
ว่ายังไงว่ายังไงฮะ ว่ายังไงว่ายังไง
พูดภาษาคนรู้เรื่อง อ๋อ น่ารัก มาหาเจ้านายแต่เช้าเลย <laughs> โอ้ เจ้าค่ะ
ไงว่ายังไง
อื
ฮะ
ม
ว่ายังไงว่ายังไง
น่าฮักขนาด สวรรค์บนดินความสุขที่นา ที่บ้านเรา พ่อแม่เอ้ย
ว่ายังไงว่ายังไง ฮะ ว่ายังไงว่ายังไง
ยังรู้เรื่องนั่นน่ะ พูดภาษาไหน ขึ้นมากินนะคะ ทุกครั้งให้ปลาเขาก็จะกินเศษของปลานะ นี่ขึ้นมาบนบกค่ะ แต่เช้าเลย <laughs> น่ารักมากเลย ดินแดนนี้มีแต่ความสุข แล้วก็มีแต่ความเจริญ รุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา กิจการรุ่งเรือง เจ้านายใจดีมากๆ น่ารักเห็นไหม อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่างนะคะ สวรรค์บนดิน อยากได้อะไร อยากมีอะไรเนรมิตหมดเลยตรงนี้นะจ๊ะ ดินแดน ที่สวยงามนะคะ เห็นไหมน้องหิวแล้ว ขึ้นมาหาลูกชายคนโตเอ็ดย่า เอาอาหารให้กิน น่ารักมากเลย นั่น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 สุดนะคะ มีอะไร มีอะไร มาแต่เช้า เอ้ยนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าความฝันที่เป็นจริงนะคะ อยากได้อะไรอยากมีอะไร แล้วก็ชอบทำบุญเป็นคนที่น่ารักมาก เขาเรียกว่าอภิชาตบุตรของแอดย่าเองด้วยจ้ะ ทั้งพี่ทั้งน้องดูแลกันอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันหมดเลย พี่ชายคนเก่งของแอดย่าเองขออนุญาตลูก